IPBA Reverse ชื่อท่าควงปากกาประหลาดๆแบบนี้ จริงๆแล้วย่อมาจากคำว่า Index Pinky Back Around Reverse ครับผม ซึ่งเห็นชื่อท่ายาวขนาดนี้เนี่ยบางคนอาจจะเริ่มท้อกันไปก่อน แต่จริงๆแล้ววิธีฝึกไม่ได้ยากมากครับผม ใครที่มีพื้นฐานในการควงปากกามาแล้ว โดยเฉพาะสำหรับคนที่ทำท่า Bust กับ Pinky Bust ได้แล้วนั้น ท่านี้ฝึกไม่ยากจนเกินไปครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีฝึกท่านี้กัน รวมไปถึงอธิบายว่าทำไมชื่อท่าถึงยาวขนาดนี้ในตอนท้ายกันด้วยครับผม ยังไงเดี๋ยวเริ่มจากวิธีฝึกกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยให้ทำความเข้าใจกันก่อนว่าท่านี้นั้นคือท่า back around reverse หรือก็คือท่า Bust นั่นเองครับผม ซึ่งก่อนที่จะเริ่มฝึกท่านี้นั้นขอแนะนำให้ฝึกท่า Bust ธรรมดา รวมไปถึงท่า Pinky Bust ให้คล่องกันก่อนครับ ถ้าหากฝึกทั้งสองท่านี้คล่องแล้วก็จะสามารถฝึกได้อย่างแน่นอนครับผม โดยเริ่มต้นนั้นท่านี้นั้นสามารถเริ่มได้หลายแบบ แต่ผมแนะนำให้เริ่มจากท่า Twist Sonic ก่อน จะช่วยให้มีแรงเหวี่ยงทำให้ทำท่านี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ โดยเริ่มต้นนั้นให้จับปากกาแบบนี้ครับผม ก็คือจับให้เหลือปากกาฝั่งหลังมือเยอะหน่อย แล้วก็เหลือฝั่งหน้ามือเล็กน้อยครับ จับแบบคว่ำมือนะครับ แล้วก็ทำท่า Twist Sonic แบบคว่ำมือมา โดยหลังจากทำ Twist Sonic เสร็จนั้น ให้ทำท่า Bust ต่อครับผม แต่คราวนี้เนี่ยท่า Bust เนี่ยเราจะไม่รับที่ 1-2 ครับ แต่เราจะทำให้ปากกาเนี่ยไหลไปตกที่ฝั่งนิ้วก้อยครับ ก็คือหลังจาก Bust แล้วเนี่ยเราจะปล่อยให้ปากกาเนี่ยหมุนบนหลังมือเล็กน้อย แล้วก็อ้อมไปที่นิ้วก้อยแบบนี้เลยนะครับ ขอแนะนำว่าสำหรับตอนฝึกนั้นให้เอียงข้อมือแบบนี้เล็กน้อยครับผม จะช่วยให้ปากกานั้นไหลไปฝั่งนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น ถ้าหากทำมือขนานกับพื้นแบบนี้เนี่ย บางทีปากกาอาจจะหมุนบนหลังมือเฉยๆ ไม่ไหลไปทางนิ้วก้อยก็ได้ครับ โดยเมื่อใครสามารถทำให้ปากกาไหลไปตกที่ฝั่งนิ้วก้อยได้คล่องแล้ว ต่อมาก็จะเป็นการรับครับผม ซึ่งการรับนั้นเราจะตั้งนิ้วก้อยขึ้นมาเล็กน้อย เพื่อให้ปากกานั้นหมุนอ้อมรอบนิ้วก้อย และมารับที่ตำแหน่ง 3-4 ครับ ซึ่งจังหวะนี้หลายคนอาจจะเริ่มสังเกตแล้วว่า หลังจากที่เราทำท่า Bust นั้น จะมีจังหวะหนึ่งที่ปากกาเนี่ย หมุนมาครึ่งรอบบนหลังมือแบบนี้ครับ วิธีการทำท่านี้ให้ง่ายเนี่ย ผมขอแนะนำให้พยายามโฟกัสให้ปากกาเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยที่จะหมุนบนหลังมือเนี่ยมาตกแถวๆนิ้วกลางกับนิ้วนางครับผม เลยไปฝั่งนิ้วนางได้สักหน่อยก็อาจจะง่ายยิ่งขึ้นครับผม เพราะจะทำให้หลังจากนั้นเนี่ยปากกาสามารถ หมุนอ้อมรอบนิ้วก้อยได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ จะช่วยให้รับท่านี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับผม ทวนกันอีกรอบนะครับ เริ่มต้นท่านี้นั้นเราจะทำท่า Twist Sonic Bust แต่เราจะไม่รับที่ 1-2 ให้ปากกาเนี่ยหมุนบนหลังมือประมาณครึ่งรอบ โดยจังหวะที่หมุนบนหลังมือเนี่ยพยายามโฟกัสให้ปากกาเนี่ยมาที่บริเวณนิ้วกลางกับนิ้วนาง หลังจากนั้นเนี่ยก็กางนิ้วก้อยขึ้นมาเพื่อให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วก้อย และรับที่ตำแหน่ง 3-4 ครับผม มาถึงชื่อท่ากันบ้างว่าทำไมชื่อท่านี้ถึงยาวขนาดนี้ ทวนกันอีกรอบนะครับว่าท่านี้ IPBA reverse ย่อมาจากคำว่า Index Pinky Back Around Reverse ครับผม ซึ่งฝึกมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะเริ่มเดากันได้แล้ว เนื่องจากอย่างแรกเลยก็คือท่านี้เนี่ยเป็นการหมุนเหมือนกับท่า Bust หรือก็คือ Back Around Reverse นั่นเอง และท่านี้นั้นปากกาก็หมุนจากนิ้วชี้ ไปจนถึงนิ้วก้อย นิ้วชี้ก็คือ Index นิ้วก้อยก็คือ Pinky ทำให้ท่านี้นั้นจึงกลายเป็นชื่อ Index Pinky Back Around Reverse นั่นเองครับ พอเข้าใจว่ามันคือการทำท่า Bust ที่นิ้วชี้กับนิ้วก้อยแล้ว ก็อาจจะทำให้หลายคนฝึกท่านี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ แล้วก็เล็กๆน้อยๆก็คือท่าที่ผมสอนในวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ IPBA Reverse เฉยๆ แต่จริงๆแล้วต้องเติม 2.0 เข้าไปด้วย เนื่องจากตอนทำแบบนี้นั้นปากกาจะหมุน 2 รอบเต็มๆครับผม แต่ถ้าหากใครที่อยากเพิ่มรอบหมุนที่หลังมือ ก็สามารถเปลี่ยนเป็น 2.5 3.0 หรือมากกว่านั้นได้ตามใจชอบเลยครับ IPBA Reverse ที่สอนในวันนี้นั้น เป็นท่าเก่าแก่ที่โด่งดังมาจากนักควงปากกาที่ชื่อว่าเอริเรอร์นักควงปากกาชาวเนเธอร์แลนด์อันดับ 2 ของโลกในปี 2007 นั่นเอง และท่านี้นั้นก็ยังเป็นพื้นฐานสำคัญของท่านินจาหายตัว ท่า Power Trick ที่คิดค้นโดยแชมป์โลกชาวไทย Spinner Peem นั่นเองครับผม ดังนั้นใครที่อยากจะลองฝึกท่านินจาหายตัวนั้น ก็แนะนำให้พยายามฝึกท่านี้ให้ได้ก่อนนะครับ ก็จะช่วยให้ฝึกท่านินจาหายตัวได้ง่ายยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยให้ทำความเข้าใจกันก่อนว่าท่านี้นั้นคือท่า back around reverse หรือก็คือท่า Bust นั่นเองครับผม ซึ่งก่อนที่จะเริ่มฝึกท่านี้นั้นขอแนะนำให้ฝึกท่า Bust ธรรมดา รวมไปถึงท่า Pinky Bust ให้คล่องกันก่อนครับ ถ้าหากฝึกทั้งสองท่านี้คล่องแล้วก็จะสามารถฝึกได้อย่างแน่นอนครับผม โดยเริ่มต้นนั้นท่านี้นั้นสามารถเริ่มได้หลายแบบ แต่ผมแนะนำให้เริ่มจากท่า Twist Sonic ก่อน จะช่วยให้มีแรงเหวี่ยงทำให้ทำท่านี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ โดยเริ่มต้นนั้นให้จับปากกาแบบนี้ครับผม ก็คือจับให้เหลือปากกาฝั่งหลังมือเยอะหน่อย แล้วก็เหลือฝั่งหน้ามือเล็กน้อยครับ จับแบบคว่ำมือนะครับ แล้วก็ทำท่า Twist Sonic แบบคว่ำมือมา โดยหลังจากทำ Twist Sonic เสร็จนั้น ให้ทำท่า Bust ต่อครับผม แต่คราวนี้เนี่ยท่า Bust เนี่ยเราจะไม่รับที่ 1-2 ครับ แต่เราจะทำให้ปากกาเนี่ยไหลไปตกที่ฝั่งนิ้วก้อยครับ ก็คือหลังจาก Bust แล้วเนี่ยเราจะปล่อยให้ปากกาเนี่ยหมุนบนหลังมือเล็กน้อย แล้วก็อ้อมไปที่นิ้วก้อยแบบนี้เลยนะครับ ขอแนะนำว่าสำหรับตอนฝึกนั้นให้เอียงข้อมือแบบนี้เล็กน้อยครับผม จะช่วยให้ปากกานั้นไหลไปฝั่งนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น ถ้าหากทำมือขนานกับพื้นแบบนี้เนี่ย บางทีปากกาอาจจะหมุนบนหลังมือเฉยๆ ไม่ไหลไปทางนิ้วก้อยก็ได้ครับ โดยเมื่อใครสามารถทำให้ปากกาไหลไปตกที่ฝั่งนิ้วก้อยได้คล่องแล้ว ต่อมาก็จะเป็นการรับครับผม ซึ่งการรับนั้นเราจะตั้งนิ้วก้อยขึ้นมาเล็กน้อย เพื่อให้ปากกานั้นหมุนอ้อมรอบนิ้วก้อย และมารับที่ตำแหน่ง 3-4 ครับ ซึ่งจังหวะนี้หลายคนอาจจะเริ่มสังเกตแล้วว่า หลังจากที่เราทำท่า Bust นั้น จะมีจังหวะหนึ่งที่ปากกาเนี่ย หมุนมาครึ่งรอบบนหลังมือแบบนี้ครับ วิธีการทำท่านี้ให้ง่ายเนี่ยผมขอแนะนำให้พยายามโฟกัสให้ปากกาเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยที่จะหมุนบนหลังมือเนี่ยมาตกแถวๆนิ้วกลางกับนิ้วนางครับผม เลยไปฝั่งนิ้วนางได้สักหน่อยก็อาจจะง่ายยิ่งขึ้นครับผม เพราะจะทำให้หลังจากนั้นเนี่ยปากกาสามารถ หมุนอ้อมรอบนิ้วก้อยได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ จะช่วยให้รับท่านี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับผม ทวนกันอีกรอบนะครับ เริ่มต้นท่านี้นั้นเราจะทำท่า Twist Sonic Bust แต่เราจะไม่รับที่ 1 2 ให้ปากกาเนี่ยหมุนบนหลังมือประมาณครึ่งรอบ โดยจังหวะที่หมุนบนหลังมือเนี่ยพยายามโฟกัสให้ปากกาเนี่ยมาที่บริเวณนิ้วกลางกับนิ้วนาง หลังจากนั้นเนี่ยก็กางนิ้วก้อยขึ้นมาเพื่อให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วก้อย และรับที่ตำแหน่ง 3-4 ครับผม มาถึงชื่อท่ากันบ้างว่าทำไมชื่อท่านี้ถึงยาวขนาดนี้ ทวนกันอีกรอบนะครับว่าท่านี้ IPBA reverse ย่อมาจากคำว่า Index Pinky Back Around Reverse ครับผม ซึ่งฝึกมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะเริ่มเดากันได้แล้ว เนื่องจากอย่างแรกเลยก็คือท่านี้เนี่ยเป็นการหมุนเหมือนกับท่า Bust หรือก็คือ Back Around Reverse นั่นเอง และท่านี้นั้นปากกาก็หมุนจากนิ้วชี้ ไปจนถึงนิ้วก้อย นิ้วชี้ก็คือ Index นิ้วก้อยก็คือ Pinky ทำให้ท่านี้นั้นจึงกลายเป็นชื่อ Index Pinky Back Around Reverse นั่นเองครับ พอเข้าใจว่ามันคือการทำท่า Bust ที่นิ้วชี้กับนิ้วก้อยแล้ว ก็อาจจะทำให้หลายคนฝึกท่านี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ แล้วก็เล็กๆน้อยๆก็คือท่าที่ผมสอนในวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ IPBA reverse เฉยๆ แต่จริงๆแล้วต้องเติม 2.0 เข้าไปด้วย เนื่องจากตอนทำแบบนี้นั้นปากกาจะหมุน 2 รอบเต็มๆครับผม แต่ถ้าหากใครที่อยากเพิ่มรอบหมุนที่หลังมือ ก็สามารถเปลี่ยนเป็น 2.5 3.0 หรือมากกว่านั้นได้ตามใจชอบเลยครับ IPBA Reverse ที่สอนในวันนี้นั้น เป็นท่าเก่าแก่ที่โด่งดังมาจากนักควงปากกาที่ชื่อว่าเอริเรอร์นักควงปากกาชาวเนเธอร์แลนด์อันดับ 2 ของโลกในปี 2007 นั่นเอง และท่านี้นั้นก็ยังเป็นพื้นฐานสำคัญของท่านินจาหายตัว ท่า power trick ที่คิดค้นโดยแชมป์โลกชาวไทย Spinner Peem นั่นเองครับผม ดังนั้นใครที่อยากจะลองฝึกท่านินจาหายตัวนั้น ก็แนะนำให้พยายามฝึกท่านี้ให้ได้ก่อนนะครับ ก็จะช่วยให้ฝึกท่านินจาหายตัวได้ง่ายยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ